สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทราครับ ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพ การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่นำเสนอภาษาโคราช นำเสนอตลอดรายการ วันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาสำรวจเส้นทางในหมู่บ้านของบ้านพุทรา ซึ่งเป็นเส้นทาง เป็นบางช่วงนะครับ บ้านพุทราตอนนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างถนน การคมนาคมก็อาจจะไม่สะดวกสักนิดนึง เนื่องจากถนนใหญ่สายพิมายชุมพวงนี่เขากำลังทำเป็นถนนสี่เลนตัดผ่านบ้านพุทรา ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับว่ามีอะไรดูเรื่องวันนี้ ก็มาเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งครับ โอ้สะดุดตามากเลยครับโอ้รูปทรงสวยงาม ก็เป็นไม้บอนไซครับ ไม้บอนไซนี่ก็คือไม้แคระ ต้นนี้ที่เป็นต้นไทร ซึ่งไม้บอนไซนี่มันก็จะมีจากหลายชนิดเอามาทำไม้บอนไซได้อย่างเช่นต้นกระสัง ต้นตะโกต้นคอย ต้นชาฮกเกี้ยนนะครับ แต่ต้นนี้จะเป็นต้นไทรดูทรงครับแม่งามมากเลย สะดุดตาเลยครับอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่ง แต่ลุงทุ่งไม่บอกสถานที่ก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจีหายของเขา <laughs> คนที่ชอบไม้บอนไซครับเป็นไม้ที่มีราคาแพงครับ นะเขาก็จะชอบสะสม ลุงทุ่งก็เคยเคยทำอยู่เคยดูอยู่ไม่ใช่ทำหรอกซื้อมาเลี้ยงดู แต่ว่าเคยเลี้ยงกระต่ายกระต่ายมันกัดตายหมดโอ้เสียดายตังค์ต้นละพันสองพัน เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่มีเงินซื้อแล้ว <laughs> เออครับนี่ครับสวยงามมากครับต้นไทรต้นนี้ต้น บอนไซ บรรยากาศแถวนี้ก็จะมีโอ้ดอก ดอกดอกลันทม นะครับสวยงามมากสีขาวบริสุทธิ์สดใส แล้วก็มองมาต้นข้างๆครับ ก็จะเป็นดอกสีชมพูเป็นพวงโอ้โหสวยงามมากครับ ต้นนี้คือต้นเอ่อเขาเรียกว่ายี่เข็งครับ เป็นสีชมพูเลยต้นยี่เข็งภาษาบ้านเองนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แต่ว่าภาษาทางราชการนี่เขาเรียกว่ายี่เข่ง โอ้สวยงามกับสีชมพูพวง เดี๋ยวมาเริ่มต้นออกเดินทางครับจากตรงนี้แหละ เอ่อพอออกมาออกรั้วครับก็มาที่ซอยนี่ครับ เอ่อนี่เป็นทางไปทางโคกฝั่งทางโคก ก็คือซอยเอ่อสปายรีสอร์ทครับ ก็เป็นทางกรีด เป็นทางคอนกรีตซอย ออกมาทางสะดวกสบายครับก็มีเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่โอ้ไม่มีบ้านคนหรอกแถวนี้ ลุงทุ่งกลับมาแถวนี้มันเป็นป่ายาคาตรงนี้ บ้านคนเต็มเลยก็เริ่มออกสู่ถนนใหญ่ครับ นี่ครับเป็นถนนที่เขาก่อสร้างเป็นถนนสี่เลนคณาคมก็เลยจะมีสะดวกสักนิดนึง เอ่อสองสามวันก่อนก็มีไฟดับบ่อยลุงทุ่งก็สงสัยว่ามันดับจากอะไร ก็พึงปรากฏว่ามันมีถนนบางช่วงครับที่มันแคบเกินไปเขาก็เลยย้ายเสาไฟฟ้า เขาก็มีการตัดไฟโอ้ยไม่มีไฟใช้จิกุดจิขาด อีกมีนานเสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วนี่ ก็เจริญขึ้นมากเลยถนนสี่เลนตัดผ่านทุ่งพุทราแล้วทีนี้ตำบลรังกาใหญ่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางไปที่ไปข้างหน้าก็จะไป ชุมพวง อ่าข้างหลังคือมาจากพิมาย พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็จะมีซอยแยก เอ่อเป็นซอยข้างโรงเรียนครับทางทิศตะวันตกของโรงเรียน ที่เห็นรั้วอยู่นั่นก็โรงเรียน เป็นโรงเรียนบ้านพุทรา แล้วก็วิ่งผ่านหมู่บ้านก็เป็นถนนสายที่แบ่งกันระหว่างหมู่สิบสี่ครับ กับหมู่เก้า ฝั่งซ้ายฝั่งทิศตกที่เป็นหมู่สิบสี่ฝั่งทิศออกอยู่ฝั่งโรงเรียนนี่ก็ที่เป็น หมู่เก้า นะครับสมัยก่อนตรงนี้ก็บ้านคนน้อยครับลุงถุงไปเรียนกลับมาค่ำๆมืดๆมาสามทุ่มสี่ทุ่มลงรถโดยสารโอ้ยเสียววาบเลย มันมีต้นสน ลมพัดวิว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 อยู่กับเสียวล่ะครับ ตรงนี้เดิมทีก็จะเป็นถนนทางดินทราย สมัยลุงถุงเป็นเด็กหน่อยมีต้นตะขอใหญ่อยู่กลางถนนเลยแล้วเขาทำเป็น เขาตัดต้นตะขอออกก็ทำเป็นทางลูกรัง สมัยเป็นทางดินทรายนี่เวลาฝนตก น้ำไหลทางนี่โอ้ยสนุกสนานครับเป็นเด็กหน่อยก็มีรูปภาษีภาษาแล้ว ก็จะมีพวกปลากระดีปลาซิวปลาหมอปลาอะไรมัน ว่ายสวนน้ำขึ้นมาไปทางโขกไปลงสระน้องปือโอ้สนุกสนานมาก คนเฒ่ากระดาไปเรื่อย ก็มีฟังแหละเด็กหน่อยเนาะ เออกระดือเหมือนกันเด้ <laughs> ลุงถูก มาถึงสี่แยกของหมู่บ้านครับ สี่แยกตรงนี้เป็นสี่แยกระหว่างหมู่สิบสี่กับหมู่เก้า
ถึงบ้านลุงทุ่ง
เออก็เขามาถึงบ้านลุงปุ๊ กับบ้านลุงทุ่ง
แยกครับสี่แยก
นี่ครับ สี่แยกนี่
แบ่งกันระหว่างหมู่สิบสี่กับหมู่เก้า นะถ้าเลี้ยวไปทางนี้ก็จะเป็นทางแยกไปวัด ไปวัดบ้านพุทรา ทางนู้นก็มาจากโรงเรียน ไปตรงไปนู้นก็จะไปออกถนนใหญ่บริเวณไกลๆกับเทศบาลตำบลรังกาใหญ่ครับ แล้วก็ทางไปทงข้างหลังนี่เป็นทางไปทง สำหรับคลิปนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้ว เอาไว้พบกันคลิปหน้า กับฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน ในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมานำมาฝากท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ